โอพ่ออนงามๆเลยพี่นออ้องอฮู้ข้าวอันนีพี่น้นองตูดใหญ่อยูอย่พี่น้องมีแต่หยอดงามๆเลย มันจืดใจพี่น้องสบายดีพี่น้องถักทายสบายดีเอฟซีบัตทุกคนเนาะยินดีตลาดเอฟซีทุกคนเข้าสู่ซองเพลงบ้านนาคือเก่าพี่น้องมันนี้กับภาพพี่น้องมาหาเน้าไม้คือเก่าพี่น้องมาแต่เช้าน,มานีมนนนนันนี้พอมาต่อนกว่านี่เห็นน้อไม้ลายพี่น้องพอนอ่นเห็นอยู่หอาหายังงโบ,บชุดห่องในวานมือนั่นนะ่ะเบ๊กแ็แถวนี้แหละเขาเห็นวันนี่ มาต่อนกอน,นี่แหละหวานนน่เอามาต่อหนกกระตุ้งนะพดนร้ายอยู่แถวนี่เมือนะ่อเนี่เขาหาลงมาหอดแต่แถวนี้แหละแต่มืนอนี่เขาพาทุกคนเลอกลงมาแถวพุณแถวหลุมพี่น้ำห้องก็เริ่มบกนั่นแหละอ๋อต่ปลาซิวน้ำไผ่ก็ร้ายเลยขันเป็นวังนะ่ะ เอามาหาสะนะ่ะได้เลยแต่ว่ามันบมดเป็นวังช่วงตะกี้เขายังน้อยนะมาหาเหละ่าสะป่าเนี่ยปลาดุกลายแถ่นี่พี่น้องแคมฟังเลยพี่นอ้องอ๋อยอดเขียวอ่อนออน,นี่ออกงามแท้นี่เด้นี่พ่นคือนยอดขาวๆนี่ดีฮะฮะอืมโอ้ยเ่หางหักมันได้ขึ้นสูงพ่นอะนี่มนัมนมนันมันป่านนี่จอยนี่ มาก็บเบื่อสองคนเนาะสองอันพัวสองหนอ่อพี่น้องเดี๋ยะแต่กระหน่อนี่นี่น,นี่หน่อขาวมันตัวนี้นี่ปา้าตัวนี้เพราะว่าน้ำไม้แถวห้องเนี่ยเขาไม่อ,อยากถมกระไรๆพี่น้องเอ้ยเพราะเจ้าหน่อยน้ำกระทวมมันใหม่อีกมันก็เกิดขึ้นใหม่นะมันชุ่มตลอดนี่ตรง ป้านี่นี่ทั้งในค่ะนี่ช่องโต๊ดผู้นี้ป้าโดช่องสรุสราบยิ่งช้ามากนี่ป้าตัวสามผู้พ้าก่อนในน่อยช้าไหมช้าไมช้าไหมให้ชมาไหมอือเดี๋ยวเห็นบอกช่องโต๊ดนะฮะสำแคลนแส่แคลนทั้งผู้ได้ฮะมามาเติมถ่า

นอนนอนในก,กีกน่จ,จีแบได้ดะเ้ยจอยบะบกแดนให้บกแดนมันพ่นหม้มวยนไม้น,มน,มนาแรงโว้ะมาน,น,นี่ตัวไหนอยู่กลางหตัวไหนต่นบักใหญ่เอาได้กอน้อยๆก,ก็ออกไลยเนาะครับเนา ขาไมา่ได้ออกมายิกงแล้วตัวนี้ซับข้างกระขาดเ้ียม สองสุดสาบป่านี่พี่น้องเดีอยวดิเดี๋ยช่องโตดอ่ะน,นะผู้เรียนกันอยู่มามามาเนี่ยเขียวอ่อนทั้งต้นบาหนิ มันมันนี่มันมีต่เงยบเงางามอืมนี่มาเขาเดียวหนังได้พี่น้อง งามๆเลยพี่น้องสีอิฐทางรงมาโอ้หักมันได้หน่อยมันเรื่อยคือเสียมนอตัวนี้จะ,จะเป็นยอดอ่อนมันตะโปูดมันบวมเลยพี่น้องตะปูดขาวมันกระโดดมันอะ เฮียงเลยปวดปวดเาะมานี่หรือตะปูอะไรก็ย่างได้แต่ว่าเลืองเอาพี่น้องให้เหรน้ำถ่วมมาแล้วมันขึ้นลายพี่น้องถ่ายงามแรกแถบบันได ชมนี่เนาะตัวนี้พ่นขึ้นพี่น้องป่าทุ๊กเขาจงเกิดอีกนะครับในน้นเนี่ยปลาดุจุ่มกันอยู่ปันเห็ดปุ่งกอน้ำไม้ลายแถวหาวพี่น้องมาเลยมืดน้ำไม้กินช่วงหนาพลนี่ On đôi đi, xong nhao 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 này nhao này nhao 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 nhọn nhao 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 đen nhao Nhọn คุณน oh, ้าคุณน้าโอ้เห็นแต่ปลายแต่ว่าขุดลงไปในหลึกอยู่หลึกเนะอ่อนดีจับโอ้ยโอ้ผู้งาอดีพี่น้องตัวใหญ่อยู่ดีเนาะโอ้ยังอ่อนอยู่เนาะยังพ่นเป็นชุดได้นี่เนาะโอ้ยมามา ิดบล็อกญ่บล็อกญ่นี่นี่น,นี่พ่นอยู่นี่เออเอ้ยยืมเอออ่อนได้เลยนี่น่ะมือผ่านผ่านเลยังเฮ้ปลาทูโอ้โหตัว นี่ยนี่ให้ตั้งสงบอยู่ก้อนนน้อยหนึ่งเ <c oughs> ดอ้อัออนอน,อนดินี่ยตัวไหนกันอุ้ยสับสูงพดตัวอ่อนมันให้ใ่พีดูพี่น้องอันนี้เขาจะพวกนีนเขาจะเอามันมันแตกขึ้นอยู่ เลือกเอาพี่น้องโอ้สองน่อหูป้าดูสี่หูคนขึ้นมามามามีแต่นหนอขาว

ท่วมพี่น้องเลยเขาพังนอครักก็เลยอ้อ เต็มขูกเลยลเราลงมาบพื่อชั่วโมงเนี่ยน้ำไม้นี่ยังบุคคนเที่ยวพี่น้องขึ้นกับอาจฉริหน่อยบอุคือช่วงเดือนเก่าเดือนชิดขึ้นเที่ยวไลยพี่น้องเไปทำขึ้นเที่ยวมันจะหอมคุยๆดอกเขาอย่างกายบนได้เปนขึ้นเที่ยวเพราะมันเที่ยวยอดเป็เดือยในแห้งหอมพี่น้อง พี่น้องมือนี่ด้ลายกลัวมือนั่นอีกมีตัวย่อนใหญ่ๆนั่มันนี่กะตะโปรมันกระโตดมันนะเดี๋ยวชอบชิบปอกต้มก่อนมีแต่ตัวด้วงอ้วกมันจนังหวะบุดนมันก็ขคืนเฮี่ยวเนี่ยก็หอมเลยนี่พ่นชรุสลาบดวงสะออน เอาคืนไปเฮ้ยค่อยๆตั้งให้อืมอ๋อสมผมหล่อไวที่ชุกเนี่ยชิชุก,ชชก,ชชกสบายดีไหมสบายดีมาจะใช้หน่มาทำบ้านหอิมวนบ๊อบวนอืมเอาเกลือมาใส่ให้มึงงไขม่นา,า,มานี่เกลือนีบ๊อบใส่เกลือมาอืมเอาร็วเลย ปีได้หม้อหนึ่งพี่น้องปีลานมาไม่แตงมือเหรอไอ้ม,มือม,มอ<า>มร์ซมืมอบอกซัมเมอกัว้าคว้าว้าหักคว้าหักมาทางมา,านี่มันจะหยอดงามๆเลยใส่ให้มันจืดไปพี่นอ้องอัดเฮ้ยปีได้หม้อหนึ่งพี่น้องเพราะว่าไม่มันออกลายช่วงนี้ครับไปซับเอาซับเอาบอ,อ,อกแล้วกับ จะคอเป็น,นยังจะคือไม้ลำเกี้ยงกินนี่แหละย,ยันทำไปพานไม้ลำเกี้ยงอยู่พี่น้องเลยพอไม้ลำเกี้ยงแถวห้องนะก็ลายเนี่ยั้งเถิดกับเป็นผืนขึ้นบ่มันกับบูฮูเนาะนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำเนียพี่น้องือว่าได้พออยู่ออยพอกินลงไปบ่หอดชั่วโมงนะเดี๋ยวต้มไว้มื่อหนาจะไปหาไม,าม,าม่เห็นน้ำไม้ศพอีกบายพี่น้อง